สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาเปลี่ยนถ่านของตลับเกม Super Famicom นะครับ ถ้าถ่านหมดก็คือเราไม่สามารถที่จะเซฟเกมในตลับได้ วิธีแก้ก็คือแค่เปลี่ยนถ่านใหม่นะครับ ไขควงที่ใช้แกะน็อตของตลับเกมนะครับ เราเรียกว่าไขควง Gamebit ไขควง Gamebit ก็จะมีอยู่ 2 ขนาดนะครับ ก็จะเป็นขนาด 3.8 มิลกับ 4.5 3.8 ก็ใช้สำหรับแกะตลับเกมต่างๆ ส่วน 4.5 มิลก็ใช้สำหรับแกะเครื่องเกม อันนี้ก็เป็นถ่านที่จะใช้เปลี่ยนในครั้งนี้นะครับ ถ่านตัวนี้นะครับก็จะมีตัวขายึดเอาไว้แล้ว อันนี้ก็แกะมาแล้วนะครับ สังเกตดูว่ามันจะมีถ่านอยู่ตรงนี้ เราจะต้องบัดกรีออก มาดูตัวถ่านสักนิดนึงนะครับ ถ่านนะครับก็จะมีฝั่งบวกกับลบ ตัวนี้เราก็ต้องดูนะครับ ฝั่งด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็นบวก เดี๋ยวผมจะจดเอาไว้นะครับว่าขาฝั่งนี้เป็นบวก ฝั่งนี้ก็เป็นลบ เดี๋ยวผมจะเสียบขาฝั่งบวกนะครับ ลงฝั่งนี้ แต่ทีนี้แบตตัวนี้นะครับ มันงอไม่ได้ ผมก็จะต้องเสียบสลับด้านแบบนี้ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนถ่านนะครับ ให้แนะนำว่าทดสอบถ่านก่อนนะครับ เพราะว่าถ่านพวกนี้บางตัวนะครับ ไว้นานถ่านก็อาจจะหมดได้ อันนี้ก็มีถ่านก็สามารถที่จะใช้งานได้สังเกตดูนะครับ ถ้าผมเสียบถ่านแบบนี้เลยนะครับ สังเกตดูว่าฝั่งบวกอยู่ฝั่งนี้นะครับ ผมงอตัวนี้ ผมงอขาตัวนี้ มันจะไม่ถึง เดี๋ยวผมจะงอแบบนี้แทนนะครับ เพราะว่าขาฝั่งนี้จะยาวกว่า ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ขาฝั่งนี้เป็นบวกนะครับ บวกก็คือฝั่งด้านล่างนี่นะครับที่เขียนบวก ผมจะต้องเสียบลักษณะแบบนี้แทนนะครับ เพื่อให้ตรงขั้วบวกและก็ลบทำการบัดกรีถ่านเดิมออก แล้วก็เสียบที่มีขาบวกลงไปฝั่งนี้นะครับ ที่เราทำ mark เอาไว้ ฝั่งนี้นะครับรูมันจะเล็กหน่อย เดี๋ยวผมจะตัดขาออกไปนิดนึง เดี๋ยวผมจะบัดกรีทีละข้างก็แล้วกัน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนถ่านของตลับเกม Super Famicom คลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ